ลุคไหนก็ปัง ลิซ่า Blackpink โชว์หน้าสดจึ้งมาก ย้อนบทสัมภาษณ์ลิซ่าเปิดใจเรื่องหน้าสดของตัวเอง เรียกได้ว่าเรื่องราวของลิซ่า Blackpink ได้ถูกชาวเน็ตซัดกันยับ เรื่องไม่แต่งหน้าเวลาไปช้อปปิ้งหรือไปไหนมาไหน ล่าสุดหน้าสดไปกับเพื่อนจนแอนตี้เอามาด่าทาลิปสติกหน่อยก็ยังดี จนคนมาบอกว่าหน้าสดแบบนี้ไม่ได้สร้างปัญหาให้ใคร พร้อมกับขุดบทสัมภาษณ์ของลิซ่าเกี่ยวกับเรื่องหน้าสดของตัวเองอีกด้วย โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาตั้งกระทู้ว่านอกเวลาไปช้อปปิ้งลิซ่าควรแต่งหน้าบ้างนะ โดยได้พูดถึงลิซ่า Blackpink ที่บ่อยครั้งจะโดนถ่ายรูปตอนใช้เวลาส่วนตัวกับเพื่อนๆไปเที่ยวหรือไปข้างนอกที่ไม่ใช่เวลางานลิซ่าจะหน้าสดตอนออกจากบ้านเสมอ โดยก่อนหน้านี้ได้มีรูปของลิซ่า Blackpink ไปช้อปปิ้งกับมินะวง TWICE ที่กรุงโซลซึ่งภาพที่เห็นลิซ่าไม่แต่งหน้าเลย ไม่ทาลิป จากนั้นคนถ่ายรูปก็มาลงรูปแล้วก็แชร์ต่อกันรัวๆ จนมีแอนตี้มาแซะว่าหน้าสดกับหน้าจริงคือต่างกันมาก เข้าใจว่าลิซ่าอาจจะเป็นคนสบายๆ แต่บางรูปก็ออกมาดูไม่ดี มีคนเจอลิซ่าที่ปารีสก็เจอแบบหน้าสดไปเที่ยวกับครอบครัว กับคนที่เป็นข่าวก็ไม่แต่งหน้า อยากให้ลิซ่าดูแลตัวเอง อย่างน้อยก็ทาลิปสติกบ้างก็ได้ ไม่ใช่ว่าต้องติดขนตาจัดเต็มทุกวัน จะได้ออกมาดูดี เรื่องนี้ทำเอาชาวเน็ตขัดแย้งซัดกันยับ บางส่วนบอกว่าคนที่ต้องแต่งหน้าเป็นอาชีพ บางครั้งเขาก็อยากจะพักหน้า อยากมีชีวิตทั่วไปเหมือนคนอื่นบ้าง อีกอย่างเวลาลิซ่าไม่แต่งหน้า มันก็คือเวลาวันหยุด เวลาส่วนตัว ให้ลิซ่าได้ใช้ชีวิตเป็นอิสระของตัวเองบ้าง แค่ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนต้องจัดเต็มด้วยหรอ และคนดังสามารถยอมรับใบหน้าสดของตัวเองได้ คือคนที่สามารถใช้ชีวิตแบบธรรมดาได้ ไม่ต้องแบกความหวังของวงการบันเทิงไว้ตลอดเวลา ให้เขาได้ใช้ชีวิตสบายๆบ้าง มัวแต่ห่วงสวยจะเครียดเอาเปล่าๆ อยู่ในวงการอย่างไรก็ต้องแต่งหน้าทำผมตลอดเวลา และอย่าไปสนใจแอนตี้เลย เพราะคนที่แอนตี้ก็มีหน้าที่ที่ไม่พอใจทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็มาหาเรื่องติจนได้ ในขณะเดียวกันก็ได้มีคนบอกว่าชอบมากที่ลิซ่าไม่แต่งหน้า ดูน่ารักไปอีกแบบ หน้าของลิซ่าก็เป็นลิซ่าที่เป็นคนตัดสินใจ ไม่ต้องไปบงการศิลปิน อีกอย่างไม่ใช่แค่เวลาไปช้อปปิ้ง แต่ลิซ่าก็เคยหน้าสดออกทีวีออกรายการมาหมดแล้ว คนเห็นหน้าสดลิซ่าจนเป็นเรื่องปกติ การที่หน้าสดไม่ใช่ว่าจะไม่ดูแลตัวเอง แต่คือความมั่นใจว่าดูดี พอไปไหนมาไหนด้วยหน้าสด ก่อนหน้านี้ลิซ่า Blackpink ได้เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร W Korea ว่าฉันเป็นคนจริงใจ อย่างที่เห็น คิดเห็นอย่างไรก็แสดงออกไปแบบนั้น แม้แต่เวลาที่ฉันเจอใครเป็นครั้งแรก ฉันจะพยายามเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ฉันไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องแต่งปั้นตัวเอง เพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น ฉันก็แค่คิดว่านี่แหละเป็นตัวฉัน แล้วไงล่ะ เพื่อนหลายคนก็บอกว่าฉันดูเป็นคนสบายๆ บ่อยครั้งที่ฉันจะไปเจอเพื่อนๆ โดยไม่แต่งหน้า และอยู่ในชุดนอนเท่านั้น และแน่นอนว่าชื่อของลิซ่า Blackpink ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ของโลกอย่างมากมาย โดยชื่อของเธอได้ถูกจารึกใน Guinness World Record ประกาศยกย่องให้เธอเป็นศิลปินแห่งวงการเคป๊อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี และในประวัติศาสตร์ เป็นสถิติที่ 9 บนหนังสือบันทึกของโลก ซึ่งลิซ่าได้แบ่งปันเรื่องราว การจัดการความเครียดของตัวเอง โดยได้บอกว่า ฉันไม่เคยคิดว่าจะจำเป็นต้องแยกตัวเองในสถานที่ที่แตกต่าง เมื่อฉันรู้สึกเครียด ฉันจะกลับบ้าน กอดแมวและสุนัข ฉันจะซื้อของออนไลน์ ฉันจะพยายามหลับหรือพักผ่อนจากเที่ยวบิน และพูดคุยกับ member ในวง เมื่อเร็วๆนี้ ฉันได้รับหนังสือที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย หนังสือทำสมาธิที่สามารถช่วยทำให้จิตใจได้รับความสงบ สอนให้ใจเย็นและโฟกัสปัจจุบัน หนังสือเล่มนี้ช่วยฉันได้มากจริงๆ ทุกคนที่กำลังยุ่งยาก มีถ้อยคำจากหนังสือที่ว่าใช้เวลากับตัวคุณเอง มันคือความสนใจของหนังสือเล่มนี้ นอกจากฉันจะอ่านเองแล้ว ฉันยังแนะนำให้แม่อ่านด้วย เพราะดีมากๆ โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในช่วงอารมณ์ที่ไม่ดี หนังสือจะช่วยหาความสงบให้กับหัวใจและจิตวิญญาณ และมีเคล็ดลับดีๆ ในการจัดการอารมณ์ให้ดีขึ้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่า Blackpink ต้องผ่าน World Tour ที่ยาวนานมากๆ ซึ่งลิซ่าได้กล่าวว่า World Tour คือโปรเจกต์ที่ยาวนานมากๆ และการแสดงวันสุดท้ายที่เมืองโซล ฉันตื่นเช้าขึ้นมาในวันนั้นรู้สึกผ่อนคลาย และอิ่มเอมไปด้วยความรู้สึกของคุณ มันคือส่วนสุดท้ายของทัวร์นี้จริงๆ แม้จะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ต้องอำลาแล้ว แต่การแสดงในเวทีนี้มันน่าสนใจมาก วันสุดท้ายที่แสดง พวกเราได้ทักทายแฟนๆ และนี่คือโมเมนต์ที่ประทับใจฉันมากๆ ฉันพยายามจะจดจำใบหน้าของ Blink ทุกคน พวกเราผ่านความสนุก ช่วงเวลาที่ต้องร้องไห้มาด้วยกันตลอดทั้งปี ฉันทั้งรู้สึกหวานปนขมไปพร้อมๆกัน ทั้งยังกล่าวถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของเธอ โดยได้บอกว่า ปีนี้เราไปมาหลายประเทศมากๆ หนึ่งในนั้นขอแนะนำเลยคือนิวยอร์ก ฉันผ่าน World Tour มาเยอะมาก นี่คือเมืองที่เติบโตด้วยความรัก อันดับแรกคืออาหารดีมาก ฉันชอบ hot pot มาก ไม่ว่าจะไปไหนฉันจะกินสิ่งนี้กับพี่จีซูด้วย และเมืองนี้คือครั้งแรกที่ได้ท่องเที่ยวกับแม่ด้วย ได้ซื้อของด้วยกัน กินของอร่อย และได้ใช้เวลากันกับกลุ่มเพื่อน